ตอนนี้ Bangkok Ballers ครับผม ยังอยู่ท้ายตารางครับผม
เกมกำลังจะเริ่มขึ้นครับระหว่าง Bangkok Ballers กับทาง Siam Flyers ครับ chip in เข้ามา บอลจะเป็นของทาง Flyers ก่อนนะครับ
แล้วปรินครับลูกนี้มาที่กัปตันทาโร่3คะแนนเปิดแต่หัววันครับผมโอ้โห
โอ้ โหแบงแบงครับต้องมายืนกันแล้วครับแล้วอานะเปิด2คะแนนให้ Bangkok Ballers ได้เรียบร้อยครับอานะดวลกับทาโร่โหของสวยครับแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้โห โอ้สวย โอ้
ขึ้น
ขึ้นนำมาครับสำหรับ Bangkok Ballers ในวันนี้แพ้แล้วมาตรงนี้ขึ้นยิงทันที เก็บไปได้ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
เจออานะทาโร่1-1กับอานะแล้วหยอดใส่หน้าไม่ได้มีดาบ2โดยวินวินแล้วครับโอ้โห มาครับพร้อมลุยเข้ามา 1-2 วางซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหพร้อม
โอ้ โห
แต่มีการเปลี่ยนตัวครับบอลเลอร์ส
ลูกแรกยังเก็บไม่ได้ครับผมสำหรับนาม ลูกที่2เก็บไปได้ครับผมตีเสมออีกครั้งครับ แล้วพร้อมกำลังหาช่องครับผมแล้วไปที่เทียร่าพยายามได้ครับไปแล้วโดนทาโร่ตัดไปครับผมโอ้โหทาโร่
โอ้โห โอ้กี่ steal แล้วครับทาโร่นี่ครับอ้อมซ้ายไปขวาเจออานะ
โอ้
1-2 โอ้โหเพนี้ของทาโร่ครับ
โอ้
โอ้สุดยอดเลยครับทาโร่มาอีกแล
โอ้หยุดยิ้ง
ว ยังไม่ได้แล้วโหดูเกม rebound ของฟลายเออร์ครับ
โอ้วินวิน
โอ้วินวินครับ
แล้วอาร์ตียังได้คืนมาอยู่ครับตอนนี้ยังหาช่องกันอยู่แล้วเต็มใจคอสไปแล้วขึ้นยิงลูกนี้แต่ฟิวเจอร์ไปขวามาแล้วฟิวเจอร์ fadeaway ลูกนี้โอ้
โอ้โห ฟิวเจอร์ครับ
โหวันนี้ฟิวเจอร์เพิ่งจะลงมาไปกระโดดคว้า rebound มาแล้ว fadeaway ไปด้วยครับ
แล้วนี่โอเก็บดีด้วยครับ มีคุณ ถามว่าไททันแข่งตอนไหนนะไททันแข่งคู่ที่3นะแข่งเวลาบ่ายโมงตรงนะครับ
โอ้เมื่อกี้นาวาขยันมากครับผม
โอ้โหนัวอยู่หลายครั้งนะแต่สุดท้ายครับเป็นพี่ยูนิคฉกบอลไม่ได้แล้วเก็บเป็นฟาวล์ของฟลายเออร์ไปได้ครับ ลูกแรกอาร์ตี้พลาดไป
แล้วดูรองเท้าครับผม เคอรี่ครับผม แล้วอาร์ตี
เรียบ้ร้อยครับ
ลูกนี้เก็บไปครับ
แล้วเป็น time out ของทาง Bangkok Ballers เลยครับโค้ชแก๊ปครับ
โอ้โดน steal ไปอีกครั้งครับผม แล้ว Bangkok Ballers ตอนนี้บุกต่อครับผมบอลอยู่กับนาวา นาวาพยายาม drive เข้าไปแล้วตรงนี้โล่งโจง3คะแนนเก็บไปได้ครับผมโอ้โห
เรียบร้อยครับแบงแบงครับโปรด โอ้โหโปรดบอกว่าอย่าเพิ่งหนีไปไหนครับไล่มาที่10-15 คะแนนครับทางสยาม คือผู้เล่นเกมครับธรรมชาติจริงๆของเขาเนี่ยที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแค่อานะครับ เจ้าเต็มใจเนี่ยก็เป็น forward สายลุยนะครับ แล้วดู free throw ลูกที่ 2 ของฟิวเจอร์นะครับ โอ้โหดีครับ2คะแนนเต็มของฟิวเจอร์ซาเฟียเฮสซี่เจอร์นิโอโอ้โหพลิ้วจริงครับซาเฟียแหมแต่จบไม่ลงนะสุดท้ายเป็นยูนิค
โอ้ โห ยูนิค
โอ้โหยูนิคลูดูซาเฟียครับซาเฟียไป
โอ้โดน
steal มาได้แล้ว reverse กลับลูกนี้สวยมากค้รับซาเฟีย
โอ แม่หมดสิทธิ์บล็อกครับผม เอาแล้วครับตอนนี้โดน run กลับมาโดย Bangkok Ballers ครับผม ด้วยการเสีย turnover ครับ แล้วเก็บไปได้ด้วยครับ
แล้ว
ไปช้าครับผมลูกนี้
เต็มใจเต็มใจ in and out สวยมากแล้วโหดูข้ามไปวาง 2เลยครับเต็มใจเรียกแผนนะครับนาวาเล่นกับสเฟียอ้าวหลอก
โอ้
fake handoff สวยครับนาวาข้ามมาโปรด3 คะแนน
เอา โอ
bang bang bang
้
โปรดเนี่ยตัวเปลี่ยนเกมเลยนะครับไปแทรกอยู่มุมนั้นปีน้อย
โอ้ โอ้
step
โอ
เรียบร้อยครับโอ้โหส้เฟีย
เอา แล้ว
โอ้ โอ้เอาแล้วหมดเวลาใน quarter แรกไปเลยครับ โอ้โห
แล้วดูเต็มใจ เตโอข้ามไปเองลูกนี้ float ไปไม่ได้ครับผมแต่ทาโร่ rebound แล้ว put back กลับไปได้ครับผม
เอาครับ
เอาไปอีกแล้วหยุดยิงไปได้ครับผมโอ้โห
โอ้โหโค้ชแก๊ปต้องขอ time out เร็วเลยครับแล้วใช้ time out ครั้งที่2ของตัวเองในช่วงครึ่งแรกครับ ออกให้กับพร้อมบางทีเล่นกับพัดสวยแล้วพัดขอลอง3คะแนนไม่ตรงแต่อานะอ่านดีครับโอ้
โอ้
fake 1 C สวยแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้โหดีเลยหายเลย2คนนะครับตรงนั้นน่ะ
ไม่ครั้งครับผมทาโลเห็นตัวขวาแบบนี้น่าจะเรียบร้อยไหม3คะแนนไม่ได้แล้ววินวิน rebound แล้ววินวิน put back ไปลูกนี้เก็บไปได้ครับผม
โอ้โหกลับมาห่าง1คะแนนอีกครั้งครับ Flyers โอ้เป็น win-win นะครับ โอ้เซตเนี้ยแข็งปัดครับ Flyers ดูแต่ละตัวครับอ้าวแล้วคิ
เอาโล่งเลย
มโล่งๆก็ขอ hook หน่อยไม่ได้เอาแล้วดูอาณามาจากไหนอาณาดาบ2 เรียบร้อยครับ
เอา โอ้โห เสียครับผมเตโอรีเก็บมาได้ครับผมแล้วมาที่โอ้โห spin move ลูกนี้ทาโร่ครับผม
โอ้โหทาโร่โอ้โห
ทาโร่ครับผมโอ้โห
ปินฟิวเจอร์ฟอร์มแบบนี้ครับทาโร่เอาไปอีกแล้วทาโร่ขึ้นวางเรียบร้อยครับ
โอ้ทาโร่เอาอีก เก็บไปได้ครับผมลูกขึ้นนำนะครับ
โอ้พลิกขึ้นแล้วมาอีกแล้ว
โอ้เอาอีกแล้ว fast break อีกแล้วครับ
โอ้โหมาอีกแล้ว
แล้ววินไปลูกนี้ชนแล้วขึ้นเองครับผมโอ้โห ขึ้นนำห่างเป็น 3 คะแนนครับตอนนี้
โอ้ ย แล้วตอนนี้ time out
พาร์ทจะลองยิงแต่ fake หลอกออกให้พร้อมครับผมแล้วพร้อม drive เข้าไปเองพร้อมโดนมือวินนะครับลูกนี้
โอ้โหเรียบร้อยครับอ่ะ
แล้วมาที่ทาโร่ครับผมมาดูกันว่าทาโร่ใน shot clock ตรงนี้จะทำยังไงส่งให้เตโอยิง2คะแนนลงไปครับผม
โอ้โหเนี่ยฟิวเจอร์เนี่ยเลขไม่ตรงเซตนี้นะฟิวเจอร์ยังไปอยู่เซตอื่นนะครับแต่เต็มใจกับซาเฟีย ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะพี่สำหรับพี่ U12 ของบอลเลอร์ส โอ้แล้วยังมีนามมีอองโชอีกครับ
เก็บไปได้ครับผม
ลูกที่2ดีครับไล่มาเหลือ1คะแนนเท่านั้นครับ
เอาตัวรอดได้ไหมแล้วโดนตัดไปได้ครับผมแล้วตอนนี้เทียร่ามาให้เต็มใจเต็มใจขึ้นลูกนี้ชนไปแล้วได้แต้มครับผมโอ้โหขึ้นนำครับ
เอามาอีกแล้วครับ มาสักทีครับ
กันไม่อยู่ครับต้นกล้า ผิวจริงๆครับ แล้วมาดู
มาครับ
free throw เก็บไปได้ด้วยครับโอ้โห
ยอดเยี่ยมครับนำที่33-31 คะแนนครับ
เรามาดูลูกที่2ครับผม โอ้โหเก็บไปได้ครับผม แล้วโดนตัดไปอีกไหมโอ้โหโดนกันหนักมากครับผมแล้วพยายามโอ้โหเสียบอลไปในสุดท้ายครับ
ไป เนี่ยแล้วโอ้ยนีโอไปเสียฟาว
โอ้โห
โอ้ลูกที่2ของเต็มใจ
โอ
สวยครับ
้
เต็มใจเนี่ยเขาจะวัดจะ turnover อีกไหมปรินโด double team ให้กับยูนิคแกออกมาณดาวขออยู่ยูนิค float โอ้โห
โอ
โอ้ยปลดล็อกเลยครับ
้ เอามาดูลูกที่2ครับผมต้องลงให้ได้ครับผม แล้วเก็บไปไม่ได้แล้วเป็นโอ้โหสเปียร์ไปเก็บ rebound มาแทนครับผมแล้วลูกนี้เต็มใจหยอดไปครับผมเอาไปอีก2แต้มครับผม
คือบอลเลอร์เนี่ยพลิกกลับมาแค่ตอนนี้ยังนำแค่4คะแนนนะ จากตอนแรกนะเขาตามอยู่แล้วเนี่ยห่างเหลือ3คะแนนแล้วครับ พวกเขาก็มีปัญหาการฟาวเหมือนกันบอลเลอร์จะ
ส่วนหนึ่งบอลเลอร์ก็เก็บ free throw ไม่ได้ด้วยครับ มีโอกาสหลายครั้งที่จะนำห่างไปมากๆครับผมแต่ก็พลาด free throw ไป ผม
เวลาถือว่ายังพอมีนะครับ1 นาทีครึ่งซาเฟียปินอย step ลูกเก่งชิงแป้นเรียบร้อยครับ
โอ้โห
ข้างในตอนนี้โค้ชมิวก็คงบอกว่าไฟเออร์แบบพยายามไม่ฟาวแล้วแหละ ปริน
โอ้โหเสีย
เข้ามาโดนตัดแล้วเอาแล้วครับอองโชโอ้โหท้ายเซตนี้ครับ
โอ้โหสเปียร์
เรียบร้อยครับซาเฟีย แล้วทำเอาหมดแล้วนะครับณดาว fake ก่อนมาดึงเวลาครับอยู่นี่ถูกต้องครับใช้เวลา shot clock ไม่ต้องรีบนะฟลายเออร์เพราะถ้ารีบเนี่ยมันจะเสียนะครับ8 วินาที7วินาทีแล้วโอ้โหเนี่ยแหละครับ
โอ้นีโอ โอ้โห
มา36วินาทีสุดท้ายเต็มใจจะลุยเข้ามาเองขึ้นชิงแป้นเรียบร้อยครับ
โอ้จะจัง
ตอนนี้ในข้างในไฟเออร์ทั้งทาชิทั้งยูนิคก็ไม่กล้าฟาวแล้วครับโอ้จังหวะเรียกฟาวนะ นึกว่าบูโน่นะ มีแบบโอ้จังหวะ action ฟาวเอาแล้ว
โอ้โห
โอ้2 นาทีนีโอน่าจะเผาให้หมดเลยแหละครับนั่นแหละครับแล้วหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกไปครับ
หมดครับผม โอ้โห
โอ้โหเป็นเซตเนี้ยแบงคอกบอลเลอร์กดดันมาคืนได้ดีเลยนะครับอยู่ที่สกอร์ 43-37 คะแนนนี้โอ้โหเกือบไปเนี่ยแล้วเกม rebound เนี่ยฟิวเจอร์เก็บให้นะครับทาโร่ออกมาให้กับวินวินข้างนอกก็ได้แล้ววิน 3ลูกแล้วครับวันนี้ครับ3คะแนนไป3ลูกสำหรับเจ้าโปรดครับ
โอ้โห
ได้ง้าง4ลง3เนี่ย 75% นะครับแล้วโลขอคืนบ้างโลขอคืน
โอ้แล้วทาโร่ โล
บ้า
อ้าวทาโร
47-43 อ้าวโห
่ โอ้โหนิ่มๆเลยครับวันนี้6 steal ครับกลับมาอีกครั้งแล้วส่งขึ้นหน้ามาให้ทาโร่รับอย่างสวยทาโร่ครับผมตีเสมอ
นิ่มๆครับ โอ้โหวิน เสมอกันแล้วครับ
โอ้บอลไปเข้ามืออานะพอดีเลยครับแล้วอานะไปเองครับลูกนี้แล้วออกมาที่นาวาก่อนครับพักบอลไว้ แล้วปลานครับผมปลานลูกนี้ขึ้นเองแล้ว
โอ้โห
float ไปโอ้โหมาครับผมจะดึงให้เวลาใกล้หมดนะครับ แล้วฟิวเจอร์แล้วมาที่อาร์ตี้เลือก drive เข้าไปแล้ว float เองตีเสมอไปครับผม
โอ้โห จะจบเซต
เองมุมถนัดแต่ไม่ได้มีทาชิมาเก็บ rebound แล้ว put back ไป2คะแนนขึ้น
เรียกฟาวได้ดีจริง แต่เก็บเป็นแต้มไม่ได้ฮะแล้วแต้มแรกมาแล้วครับ
โอ้โห เพิ่งจะมีลูกแรก เป็นคลอสมาแล้วออกให้วิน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 พยายามเข้าไปเจอ2แหวกเข้าไปลูกนี้โอ้โหเก็บไปนิ่มๆครับผมไซส์ใหญ่กว่าเยอะครับ
ดูครับ
ตอนนี้พร้อมไปเองพร้อมไม่ได้ครับผมคิม
โอ้
rebound แล้วโอ้โหคิม
โหท่านคิมครับโอ้สวยมากครับท่านคิมดูครับแล้ว
โอ้
โอ้ซาเฟียจะลุยเข้าไปเองแล้วหยอดขวาลูกนี้ไม่ดีแหมแล้วบอลเป็นของไฟเออร์อีกแล้วปริน ขึ้นมาให้นะดาวเรียบร้อยครับ
นาดาว โอ้โห แล้วไปครับลูกนี้วินวินครับผมวินวินเห็นนะดาวลงนะดาวเก็บไป
โอ้สูตรเดิมครับ
นิ่มๆครับผมวินวินวินโอ้ลูกยากลูกนี้ไม่ได้ครับผมบอลเป็นของวินวินครับวินวินไปคว้ากลับมาแล้ววินวินให้นะดาวที่เดิมแล้ว
โอ้โห มุมเดิมมุมเดิมที่เดิมวินวินให้นาดาว3ลูกติดครับกลับไปให้กับพร้อมเล่นกับทานคิมสวยครับ
นุ่มเดิม โอ้โหคิม โอ้โหคิมก็อยู่ถูกที่เหมือนกันครับผมลูกนี้
ครับดูท่านคิมดูครับโอ้โห54-59ครับกลับมาห่าง 10เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม4ลูกติดต่อกันนะดาว
แล้วมานะดาว นะดาว โอ้นะดาว โอ้
ซาเฟียต้องปล่อยบอลเร็ว3คะแนนไกลไม่ดีครับแล้วก็หมดเวลาใน quarter ที่3ครับ
โห quarter นี้ยกให้นัดดาวครับผม
โอ้โห ใช่ครับยกให้นาดาวเลยครับกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริงเลย มาฟลายเออร์กลับไปขึ้นนำบอลเลอร์อยู่ที่ 63-54 9 คะแนนเข้าไปแล้วนะครับเซตเนี้ย
แล้วตอนนี้ครับผมอาร์ตี้ครับผมมาที่ยูนิคครับผมยูนิคหยอดให้ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์เก็บแล้วขึ้นเองครับผมลูกนี้เปิด quarter มาได้อย่างสวยงามครับผมฟิวเจอร์2 free throw ของอองโชครับผม
โอ้ แล้วเซตเนี้ยไม่มี ชนกันเน้นๆแหละครับบอกเลยฟิวเจอร์เจอเต็มใจครับวินเจอพัดครับ โอ้โหนาวาเจออาร์ตี้อองโชเจอยูนิคแล้วนีโอเจอโปรดนะครับ
โปรดนี่ปล่อยไม่ได้นะครับ
วันดีครับ
สามวันนี้แม่นมากครับผม
ลูกนี้อองโชไม่ลงแต่ว่ากลายเป็นดีครับพัดพาออกมาข้างนอกก่อนพัด
อ้าว โปรดอ้าวโดนตัดบอลโดยฟิวเจอร์ฟิวเจอร์ส่งให้นี่ครับผมอาร์ตี้ไปลงโลงเก็บไปได้ครับผม
โอ้โหกลับไปห่าง 11คะแนนครับโอ้โหตอนนี้
โอ้โห ปัญหาการฟาวเลยครับ เก็บไปได้ครับผมเต็มใจ
ลูกแรกเก็บลงไปครับ ลูกที่2ของเต็มใจเรียบร้อยครับ2คะแนนเต็มครับ
โอ้โห
ยอดเยี่ยมครับลูกแรกของอาร์ตี้นะครับ
แล้วตอนนี้ใครเชียร์ใครขอหัวใจให้ทีมนั้นด้วยครับผม ใครเชียร์บอลเลอร์ขอหัวใจน้ำเงินส้มครับผมแล้วใครเชียร์ไฟเออร์น้ำเงินเขียวมาครับ
แล้วอาร์ตี้เก็บลูก โอ้ยังดีครับฟิวเจอร์ฟาว2ครับแต่ฟาวทีมแล้วนะไฟเออร์ตอนเนี้ย
เก็บไปได้ครับผมลูกแรก
ลูกแรกพัดแม่นอยู่แล้วนะครับ กลับมาห่าง10คะแนนครับ
แล้วมาดูลูกที่2เก็บไปได้ครับผม2นาทีสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนตัวครับผม
1 นาทีครึ่งนะครับก่อนเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้าย นาวาไปเสียบอลไป turnover ครั้งของบอลเลอร์สครับโล่งๆเลยอาร์ตี้โอ้โห
โอ้เฟครับผมโอ้โห ฟิวเจอร์ rebound ได้คราวนี้ไม่วิ่งเองครับ
โอ้คนดูเยอะจัดเลยนะ
ส่งเข้าให้หน้า
โอ้ตอนนี้คนดูประมาณเกือบ700ไปแล้วอ้าวแล้วเต็มใจ
เอา เต็มใจโอ้โห โอ้โหสเฟียร์เรียก press แล้วครับผม แล้วทาโร่ครับทาโร่มากับบอลโอ้โหทาโร่เจอ3
โอ้ดู3คนครับ ดูทาโร่ยาวยังไงพร้อมอองโชออกให้กับเต
เอา เตโอ
โอ
แล้วมุมนี้ยากครับ
โอ้โห
มันเลยมันไม่ตรงนะครับตรงนี้
มัน
ปีนตอนนี้ขึ้นเองเก็บไปได้ครับผมขึ้นนำเป็น 12 แต้ม
โอ้โหต้องบอกว่า อานะครับ อานะให้กับซาเฟีย ยังไงเอ้ยจะ3เองเลยอ้าวเฮ้ย
โอ้
เอาสิครับ
มีโอ้โหมีท่าด้วยครับผมแล้วลูกที่2โอ้โหยังไม่ลงครับผม
นี่ ยังไม่ดีครับซาเฟีย
แล้วเก็บ rebound มาแทนครับผมสเปียร์ขึ้นเองลูกนี้ไม่ได้ครับผม rebound โดยวินวินเอา
เอาละอานะยังไงครับอานะลอด baseline มา reverse โอ้ยกลายเป็นดีครับเพลนี้กลายเป็นดีครับ
reverse อองโชครับผมมาที่สเปียร์ยิง3กันดีไม่ได้ครับผมโอ้โหลูกนี้ rebound โดยสยามไฟเออร์เอาแล้วสเปียร์จะพยายามตัดมาแล้วทาโร่ขึ้นยิงลูกนี้ bank shot เข้าไปครับผม
ดีครับ ดีครับทาโร่ครับโอ้โหแก้ไขได้ดีครับตอนแรกเกือบจะไม่รอดแล้วนะครับการครอบครองบอลของฟลายเออร์อ่ะแล้วอานะออกให้ซาเฟีย ให้กับอองโชหยอดให้กับอานะขึ้นกลางเรียบร้อยครับ
โอ้ โห กลางฟิวเจอร์กับวินวินครับผมวินวินส่งให้เตโอมุมถนัดของเขาเก็บไปครับผมโอ้โห
มือคือไปฝึก
มาครับผม
นะก็คือบอลอยู่ในมือไฟเออร์ตอนนี้ทาโร่ก็เผาเวลาแล้วครับไม่ต้องรีบเล่นอ้าวแต่เห็นช่องก็ขอส่องหน่อยปิดกล่องเลยครับ
โอ้ยิง โอ้โห
โอ้จบเลยครับอ้าวต้องแต้มใหญ่คืนแล้วเต็มใจพี่น้อยสเต็ปวัวคองวางขวาโอ้ลูกนี้สวยครับ
โอ้ โอ้ แล้วเต็มใจมากาดไว้ติดตัวโดนสเปียร์อีกตัวส่งให้ฟิวเจอร์ได้ดีแล้วฟิวเจอร์เก็บไปได้ครับผมโอ
เรียบร้อย้ครับโอ้อย่างนี้ก็มันจะสูสีแล้วก็สนุกขนาดนี้นะว่ากันตามสถิตินะครับ โอ้โหบอลเลอร์สู้ได้ดีมากครับแต่ว่า แหมก็
เป็นลูกแรกเก็บไปได้ครับผมขึ้นนำห่างไปอีกครับผมตอนนี้เป็น12แต้มแล้วครับ แล้วมาดูที่เป็นลูกที่2ก็เก็บไปได้ทั้ง2ลูกครับผมโอ้โห ยังเล่นกันต่อครับผมทางด้าน Bangkok Ballers ไม่ยอมครับผมถ่วงเวลาไว้แล้วตอนนี้ส่งให้เต็มใจเต็มใจต้องยิง3และยิงทันทีไม่ได้ครับผมทาโร่ rebound แล้วยังจะพยายามตัดกันอยู่ครับ Bangkok Ballers ตอนนี้แล้วทาโร่ขึ้นขวาไปเก็บไปได้อีก2แต้มครับผมโอ้โหไม่ปล่อยครับผม15แต้มตอนนี้ระยะห่าง5วิเท่านั้นครับผมแล้วอาณาขึ้นไปไม่ลงแต่ฟิวเจอร์เก็บมาครับและจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม สยามฟลายเออร์ชนะไปในเกมนี้ครับด้วยสกอร์ 88-73 ครับผม ขึ้นนำไปเป็นชนะ 4 แพ้ไป 3 ครับเปิดมาแพ้ไป 3 เกมติดครับผมและตอนนี้พลิกกลับมาเป็นชนะ 4 เกมรวดครับผมทางด้าน Bangkok Ballers ตอนนี้ก็ย่ำแย่ครับผมชนะ 0 ครับผมแพ้ไปถึง 7 ครับ